สวัสดีครับผมภาคนะครับ นี่เพื่อนแนะนำมาเป็นลาฟาวีตัวนี้ เพราะว่าเห็นหน้าผมโทรมเพราะว่าผมทำพิธีกรด้วย MC ด้วยตามอีเวนต์ใช่ไหมครับ ก็แต่งหน้าบ่อยแล้วก็หน้าก็ช้ำบ้าง สิวขึ้นบ้างอะไรบ้าง เพื่อนก็เลยนี่ ใช้จนจะหมดแล้วนี่ดูก่อนปริมาณ นี่ครับทามานานแล้ว แล้วก็ใช้เช้าใช้เย็นนะครับ เพราะว่าไม่แพ้แน่นอนสำหรับคนผิวแพ้ง่ายเพราะมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติครับ เป็นนี่เลย Premium Absolute Whitening Mask เราเห็นเราก็ตกใจเพื่อนมาบอกอยากเด้งไหมมึงอยากเด้งไหมอยากเด้งดึงดังไหมเอ้าเราก็ตกใจเด้งอะไรวะมาเด้งมาเด้งมาเด้งอยู่นั่นแหละก็เลยอ๋อเพื่อนบอกว่านี่ตัวนี้เว้ยชูทำแล้วก็หน้าเด้งได้ทำให้หน้าเราเด้งลองใช้ดูไม่แพ้แน่นอน เอามาแนะนำเพราะผมใช้หลายตัวแล้วก็แบบมันก็ไม่ได้ผลนะครับ ก็เลยมาลองเฮ้ยตัวนี้ ยอดมาก นะฮะเด้งข้ามคืนเลยเด้งข้ามคืนข้ามวันเด้งตาค้างเลย อยากเด้งไหมล่ะเด้งแล้วเป็นยังไงนี่ตัวนี้เป็นตัวมาร์ค ที่สกัดจากธรรมชาติครับ แล้วก็ใครที่เล่นหรือว่าออกกำลังกายตอนเช้า แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็เราก็ลงครีมบำรุงผิวปกตินะครับ ไปออกกำลังกายซึมซาบได้เร็วไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะตอนเหงื่อออก พอหลังจากเหงื่อออกนะครับทาปกติก็ซึมซาบได้เร็วเหมือนกันไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนกันนะครับเหมาะจริงๆฮะสำหรับผู้ชายของเราปัจจุบันต้องอย่าหยุดสวยนะจ๊ะ